ส่องกล้องหอมแดง มีหลายคนขอมาเยอะมากค่ะว่าอยากให้ส่องหอมแดงให้หน่อย แต่ขอหอมแดงแบบรานะคะพี่ อยากดูหอมแดงแบบที่มีราเยอะๆอะแบบนั้นเดี๋ยวส่องให้ดูแน่นอนค่ะ รอราขึ้นก่อนนะคะ <laughs> วันนี้เนี่ยจะนำหอมแดงที่แบบไม่มีรามาส่องกล้องให้ทุกคนดูก่อน เพื่อที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่มันมีราขึ้นนั่นเอง อันนี้เนี่ยเราต้องเฉือนเอาเนื้อหอมที่แบบบางที่สุดนะคะ ก็ทั้งเปลือกทั้งเนื้อเลยอะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบปกติเนี่ยมันเป็นยังไงส่องเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือเซลล์เยื่อหอมหัวแดงก็จะมีสีออกแดงๆเนาะลักษณะรูปร่างเซลล์เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แล้วก็มีนิวเคลียสอยู่ข้างใน ซึ่งแต่ละเซลล์เนี่ยก็กั้นด้วยผนังเซลล์ที่ค่อนข้างจะหนาอยู่นะ อันนี้ติดสีแดงฉ่ำส่องทั่วๆแล้วนะคะ ก็ไม่พบเชื้อราจริงๆค่ะอ่ะให้ดูความสวยงามของเซลล์หัวหอมกันดูก่อนแบบที่ไม่มีราขึ้น เดี๋ยวแบบที่มีราเนี่ยเดี๋ยวต้องรอราขึ้นก่อนนะคะอ่ะอันนี้เป็นแบบเนื้อข้างในเนาะที่ไม่ใช่เปลือกที่มันจะเป็นสีขาวๆอ่ะเขาก็จะแบ่งเป็นเซลล์แล้วก็มีผนังกั้นเซลล์แบบชัดเจนมากเลย อันนี้เป็นระหว่างเปลือกสีม่วงๆกับเนื้อหอมค่ะอ่ะอันนี้ก็คือหอมแดงแบบปกติไม่มีราขึ้นนะคะ ในใครที่รอแบบราขึ้นบ้างเอ่ย